นี่นะครับลูกไก่จะแข็งแรงนะครับผมคือผมเลี้ยงในลักษณะนี้นะครับตั้งแต่แรกเกิดนะครับตั้งแต่แรกเกิดจน เนี่ยยันเนี่ยก็คือสองเดือน เทคนิคนี้ง่ายที่สุดแล้วก็ได้ผลมากที่สุดนะครับขอการันตีนะครับผมนี่คือการอนุบาลลูกไก่ที่มีประสิทธิภาพและมีความปลอดภัยสูงที่สุดนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ดูแล้วมีข้อสงสัยอะไรนะครับผมแนะนำให้ทักเข้ามาในไลน์ได้เลยนะครับผมจะส่งข้อมูลเพิ่มเติมให้หรือว่าแนะนำเพิ่มเติมเราสามารถส่ง รูปถ่ายนะครับหรือว่าคลิปวิดีโอให้ผมดูได้ผมจะได้ช่วยวิเคราะห์แก้ไขให้ได้นะครับผมและถ้าเกิดเพื่อนๆท่านไหนสนใจเกี่ยวกับตู้ฟักไข่ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับผมก็จะมีตู้ฟักไข่ขนาดห้าสิบฟองแปดสิบฟองหนึ่งร้อยฟองหนึ่งร้อยห้าสิบฟองทั้งหมดนี้คือไม่ต้องกลับไข่เลยนะครับผมแล้วผมก็จะมีคลิปวิดีโอต่างๆเนี่ยเกี่ยวกับเทคนิคการใช้ตู้ฟักไข่เทคนิคการฟักไข่ที่เฉพาะเจาะจงแล้วผมก็จะส่งให้กับเพื่อนๆนะครับพร้อมที่จะดูแลนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดติดตามต้นกล้าฟาร์มด้วยนะครับ แข็งแรงปลอดภัยแน่นอนครับผมนี่คือการอนุบาลลูกไก่แบบของต้นกล้าฟาร์มนะครับเราจะเป็นการ อนุบาลด้วยการเลี้ยงด้วยกรงลอยนะครับกรงลอย นะครับมันจะทำอันนี้ขานะครับขาสูงก็หกสิบเซนนะครับขาสูงหกสิบเซนอันนี้ จะเลี้ยงเราจะอนุบาลอยู่ในนี้ตัวใหญ่พอสมควรนะครับเกือบจะสองเดือนเลยนะครับเกือบจะสองเดือนนะครับถ้าเกิดเราอยู่อย่างเงี้ยลูกไก่นะครับลูกไก่เขาจะไม่ไปโดนดินไม่ได้มีโอกาสได้เหยียบดินเลยเพราะนั่นก็คือเกี่ยวกับเชื้อโรคที่พื้นเนี่ยไม่มีสิทธิ์นะครับผมแล้วก็ ดูนะครับผมลูกไก่จะแข็งแรงมาก นะครับตาข่ายที่พื้นนะครับต้องเป็นช่องที่ห่าง ห่างประมาณสักหนึ่งเซนนะครับหนึ่งเซนอย่าใช้ถี่นะครับเพราะขี้ไก่เนี่ยมันจะติดนะครับมันมันมันจะติดพื้นทำให้สกปรกแล้วก็เกิดโรคได้ถ้าเกิดอย่างเงี้ยขี้ไก่มันก็จะหล่นลงมานะครับ หล่นลงมาที่พื้นเหยียบตะปู อุ้ย เออ โอ้ เบลอเลย นี่ครับ มันก็จะเป็น ขี้ไก่ที่หล่นลงมาในนี้ก็จะเป็นแกลบนะครับเป็นแกลบก็เราก็จะสามารถคลุกเคล้าแล้วก็สักพักหนึ่งขี้ไก่มันก็แห้งตะข่ายตรงนี้ก็คือบางทีไก่มันเข้ามาเขี่ยบางทีมันจะเขี่ยแรงไปพอมีตะข่ายก็เขี่ยไปเขี่ยมามันก็ ขี้ไก่มันก็อยู่ในนี้นะครับผมการอนุบาลแบบนี้เปอร์เซ็นต์การรอดเนี่ยก็บอกเลยครับเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับก็อาจจะมีบางอย่างที่อาจจะทำให้มันตายแต่ว่าเรื่องของโรคระบาดนะครับโรคระบาดหรือพวกเรื่องของพยงพยาธิเนี่ยไม่มีคือเป็นแทบจะเป็นศูนย์เลยเพราะว่าไก่ตั้งแต่แรกเกิดจนถึงณตอนนี้เขาจะไม่โดนดินเลยนะครับผม แล้วก็นี่คืออีกตัวอย่างหนึ่งนะครับผมการนอนการนอนของลูกไก่นะครับผมถ้าเกิดว่ามันยังไม่ถึงหนึ่งเดือนเนี่ย นะครับไม่ถึงเดือนเนี่ยเราจะให้นอนในถังนะครับ ให้นอนในถังอย่างเงี้ยมันจะอบอุ่นนะครับผมไม่ว่าฤดูฝนฤดูหนาวไก่จะอบอุ่นตลอดไม่ไม่ป่วยไม่เจ็บไม่ป่วยนะครับพอตอนเช้ามาเสร็จปุ๊บเราก็รอมันสายๆหน่อยประมาณสักเก้าโมงนะครับ ประมาณสักเก้าโมงนะครับเก้าโมงเราถึงจะเอาออกนะครับเอาออกเอาลง เอาลงคอกเลี้ยงนะครับถ้าเกิดอย่างเงี้ยปลอดภัยนะครับผมอยากให้ทุกคนเนี่ยเลี้ยงไก่กันแบบนี้นะครับอนุบาลแบบนี้ใช้วิธีเดียวนะครับอันนี้ก็คือลูกไก่เนี่ยตั้งแต่ก็คือ เราจะให้ไฟกกเนี่ย ไฟกกเนี่ยประมาณสักเต็มที่ก็คืออาทิตย์หนึ่งนะครับเต็มที่จากนั้นเนี่ยพอเราเลี้ยงในนี้นะครับผมมันจะไม่จำเป็นต้องใช้ไฟกกเพราะอุณหภูมิต่างๆเนี่ยมันจะอยู่ในนี้มันจะร้อนนะครับมันจะร้อนเลยนะครับทำให้ ลูกไก่ไม่จำเป็นต้องใช้ไฟกกนะครับเขาก็แข็งแรงได้ เนี่ยเดี๋ยวเอาออก ไม่ว่าจะเป็นหนาวหรือฝนนะครับลูกไก่ก็แข็งแรงแน่ๆนะครับผมเพราะว่าเขาไม่โดนภาวะอากาศหนาว นะครับผม เนี่ยก็แบบเรียลไทม์กันเลยนะครับผม นี่นะครับลูกไก่จะแข็งแรงนะครับผมคือผมเลี้ยงในลักษณะนี้นะครับตั้งแต่แรกเกิดนะครับตั้งแต่แรกเกิดจน เนี่ยยันเนี่ยก็คือสองเดือน นะครับยันสองเดือนเลย นะครับอย่างนี้เสร็จปุ๊บนะตื่นเช้ามาเสร็จปุ๊บนอนแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นหน้าฝนกับหน้าหนาวนะคืออากาศมันอบอุ่นอบอุ่นเสร็จปุ๊บเราค่อยเอาลูกไก่ออก นะครับลูกไก่ออก นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมก็จะอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของการให้อาหารการให้อาหารยังไงให้ลูกไก่แข็งแรง นะครับพวกนี้จะแข็งแรงนะครับพวกนี้ นะครับผม แข็งแรงแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมเพราะว่าเขามีความอบอุ่นสูงมากอู้ หัวหันหล่นลงไปหัวหันหล่นลงไป จุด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  เอ้ยเอ้ย วุ่นวายแล้ววุ่นวายแล้วเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับผมโอ้ บินใส่เลย